สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำเมนูใหม่ค่ะ เป็นเมนูน้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ พอดีกุ้งแห้งที่บ้านเราซื้อมาไว้เยอะค่ะ เราก็เลยลองตำน้ำพริกทานดูค่ะ อร่อยเฉยเลยค่ะ น้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ เราใช้กุ้งแห้งเยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พริกแดงจินดา พริกสีเขียว หอมกระเทียมนำไปย่างค่ะ นำไปย่างเสร็จแล้วเราก็ตำพริกนะคะกับกระเทียมพอหยาบค่ะ ส่วนกุ้งแห้งเราล้างทำความสะอาดแช่น้ำร้อนด้วยนะคะ ลวกน้ำร้อนแช่น้ำร้อนให้ความเค็มเขาหลุดออกไป แล้วก็นำกุ้งแห้งไปปั่นค่ะ ค่ะ พอปั่นแล้วเราก็เอากุ้งแห้งกับพริกตำรวมกันค่ะ แล้วก็นำมาผัดนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อร่อยนะคะ เราชิม อืม อร่อยเฉยเลย กลิ่นหอมกุ้งแห้งด้วยค่ะ ก็ ก็รสชาติก็โอเคเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ลองทำทานลองทำทานดูนะคะ น้ำพริกกุ้งแห้งค่ะ เราก็ทานกับมะระขี้นก ถั่วพู หรือว่าผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีค่ะ เราก็ลองทำทานดูนะคะ เราเลยยังไม่ได้ทำตำหรือว่าอย่างอื่นให้เพื่อนๆชม เราก็แบบสำเร็จเลย พอเราตำเสร็จพริกคั่ว หอมคั่ว กระเทียมคั่วมาตำกับกุ้งแห้ง เสร็จแล้วเราก็นำมาผัดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใครจะใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ โอเคค่ะ